สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ รักครั้งนี้ลุ้นขึ้นมั้ย เฟย์ พรปวีณ์พูดครั้งแรกความสัมพันธ์บอย ปกรณ์ลุ้นขึ้นมั้ย เปิดใจพูดครั้งแรกหลังหนุ่มบอย ปกรณ์ประกาศกลางวงสัมภาษณ์ว่ากำลังตามจีบสาวเฟย์ พรปวีณ์อยู่ ล่าสุดทางด้านเฟย์ได้ตอบชัด หลังถูกถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหม ซึ่งเธอเผยว่าขึ้นอยู่กับความประพฤติ หลังจากที่พระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างบอย ปกรณ์ออกมายอมรับแมนๆว่ากำลังตามจีบสาวเฟย์ พรปวีณ์อยู่ อีกทั้งหลายครั้ง ซึ่งชาวเน็ตตาดีแอบเห็นภาพหลุดที่ทั้งคู่ควงกันไปไหนมาไหนอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเฟย์ได้เปิดใจในรายการแฉ พร้อมพูดครั้งแรกในเรื่องของหนุ่มบอยหลังเปิดใจว่ากำลังตามจีบสาวเฟย์อยู่ และเมื่อถูกถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหม เฟย์กล่าวว่าก็ขึ้นอยู่กับความประพฤตินะคะ พร้อมเล่าเรื่องของหนุ่มบอยต่อว่ารู้จักเขาจากทางสื่อซะส่วนใหญ่ ซึ่งรู้สึกว่าพี่เขาน่าจะเป็นคนร่าเริงและเล่นๆ แต่พอมาเจอตัวจริงก็ค่อนข้างจะจริงจังและค่อนข้างดูแลเอาใจใส่ดีมากๆ ถ้าถามว่าคุณแม่ไฟเขียวให้ไหม เฟย์ตอบว่าคุณแม่บอกว่าศึกษากันไปเรื่อยๆก่อน และทางด้านพี่สาวอย่างฟางธนันทรก็ได้เผยว่าถ้าดูแลน้องดีก็แฮปปี้ เมื่อถูกถามว่าไปรู้จักกันได้ยังไง เจ้าตัวเผยว่าเคยเจอกันอยู่ตามงานช่วงหลังๆมีเจอกันผ่านกลุ่มเพื่อน ก็เลยได้คุยกันมากขึ้น ถ้าถามว่ามาจีบได้ยังไง ด้านฟางเผยว่าน่าจะเป็นจากที่คุยกันมากขึ้นจากการไปแฮงเอาท์กับกลุ่มเพื่อน มีเจอกันบ้าง ทานข้าว พอเจอแล้วก็อาจจะคุยและคลิกกันค่ะ ล่าสุดได้เคลียร์ภาพหลุดที่สนามบินที่หลายคนสงสัยว่าควงกันไปเที่ยวโดยสาวเฟย์ได้ตอบชัดถึงภาพดังกล่าวว่า พี่บอยแค่ไปส่งเฟย์ เฟย์ไปเที่ยวกระบี่กับเพื่อน และภาพที่ไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์ก็คือที่พี่บอยชวนไป พร้อมเปิดใจถึงหนุ่มบอยว่า พี่เขาก็ดูแลเราดีสม่ำเสมอ และปกติพี่บอยค่อนข้างจะเป็นคนตรงไปตรงมา มีอะไรก็จะพูดไปแบบนั้น พร้อมย้ำชัดเรื่องที่พูดว่าจีบเฟย์กลางวงสัมภาษณ์นั้นเป็นเรื่องจริง และก็รู้จักกันมารู้สึกว่าพี่เขาไม่ใช่อย่างที่หลายๆคนคิดเมื่อถามว่าอายุห่างกัน แปด ปีกำลังดีไหม เฟย์กล่าวว่า แปด ปีอยู่ในช่วงที่เราอายุ ยี่สิบเก้า ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก ที เอ็น เอ็น Thailand และแหล่งข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ